สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูพ่อเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นซื้อมาตั้งนานแล้วมาเกวี่ยงนู่นเกวี่ยงใส่นู่นใส่นี่อยู่นั่นแหละทำอะไร
ซื้อถุงเท้าเอาไหม
หรอ
เออเอาไหมถุงเท้านี่
ไหน โอ้ย
ถุง
อะไรนะ
ยังไงเขาใส่แบบนี้
อันนั้นไม้อะไร
กอล์ฟไง
เอามาตีกอล์ฟเหรอ
เอา
ตีอยู่ไหน
นี่อยู่บ้านเรานี่แหละนี่ก็ฝึกก่อนฝึกจัดทำท่าก่อนนี่ยืนย่อเข่าอย่างนี้นะนี่
เหรอ
นี่ นี่
อือฮึ
ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่
มันจะไม่
ได้ไหม
ใส่หัวมึงวะ มันจะไม่เครียดใส่หัวมึงเหรอ
ได้ไหมนี่ นี่อย่างนี้นะได้ไหม
บืย
เนาะ
ไอเซอร์
เนี่ยเขาบอกว่าต้องยืนตูดแอนแอนอย่างนี้นะพี่อ้วนตูดแอนแอนอย่างนี้นะมันต้องพ่อต้องไปฝึกดูใน YouTube อีกเพราะว่าไม่ได้ตีกอล์ฟนี่นานแล้ว
เหรอ
เออไม่ได้ตีนานแล้ว ต้องต้องต้องย่อนิดนึง
ปฏิเธอ
ตูดแอนแอนอย่างนี้นี่อย่างนี้
อืม
ตูดแอนแอนนะอย่างนี้ไปเลยนั่นนี่
ว้าว
ได้ไหมวงสวิงได้ไหม
ไม่รู้เล่นไม่เป็น
อันนี้ถุงกอล์ฟนะนี่
เหรอ
เคยเห็นไหมถุงกอล์ฟแบบนี้
limited นะหมอ
อืม
unlimited นะนี่
เหรอ
เออ
อะไรนี่แม่ แม่ทำอะไร
ก็ดูก็ดูดูพ่อดูพ่อตีกอล์ฟ
เหรอ
อ๋อคนนั้นก็ดูพ่อตีกอล์ฟ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจนั่งกินเนื้อย่างใดๆนะคะ
กำลังใจ
หัดเขาต้องหัดวงสวิงให้ได้ก่อนอ้วน
อือฮึ
ถ้าไม่สนใจว่าเธอจะเล่นอะไร
ไม่เล่น
นะ
อยากเล่นบอลเล่
อยากเล่นมันเล่เหรอ
ซื้อให้หน่อย
ซาบอลเล่ล่ะ
อันนี้ไม่ถูกขา ขามันต้องแบบนี่แบบนี้ มันต้องเป็นวงอ่ะตีต้องเป็นวง
เหรอ
ไม่งั้นเขาเรียกไม่วงสวิง วงสวิง
โอ้ยเทนเนาะค่ะเนาะ
นี่เป็นวงเป็นวงสวิงแบบนี้ไปเลย
เทนเนาะ
ได้นะ อ่าได้นะ
มันต้องงอเข่าตูดแอนนิดนึง
หน้าไม่น่าเล่นกอล์ฟเลยนะ
ฮะ
หน้าหน้าพ่อเธอน่าจะไปกระโดดยาง ไปกระโดดยางไปเป่ากบแบบเนี้ย
ฮะ ตูดยางเหรอ
เป่ากบเป่าแกบแบบเนี้ยมันก็บอกเป่ากบอะไรแบบเนี้ย
พอดีแม่เธอก็เมตตาพาไปซื้อ เพราะว่า ถ้าจะไปซื้อของใหม่นี่ไม่ได้นะ
ไม้กอล์ฟมือสอง
เออมือนี้ก็ไม้กอล์ฟมือสอง ไปดูเอาร้านญี่ปุ่นอะ
ของ second hand
อืม
เออของ second hand แต่มันก็เลอะดูเอาเนี่ย ดูสภาพเอาตาร้ายดี
อ่า
ตาดีได้ตาร้ายเสียก็เลือกเอา อันนี้ก็ซื้อมาสี่ไม้สี่ไม้เนาะอันนี้
เดี๋ยวไว้ไปได้อยู่หลังสวนยางนะ
อือฮึ เดี๋ยวก็จะซื้อ เดี๋ยวทยอยซื้อไงพี่อ้วน
เหรอ
เออเพราะมีตังค์เขาก็จะซื้อมันครบแหละ
แพง
มันแพง
มือสองยังแพงเลยอันละห้าร้อยนะ
อืมมือสองยังเนี่ยไม้ละห้าร้อยเนี่ย เอาไหมไม้ละห้าร้อย
อืมเอาไปซื้อบอลเล่ดีกว่าบอลเล่ถูกกว่า
ฮะ มาเล่ถูกกว่าเหรอ
ลูกละพันหก
ฮะ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
มาเล่มือสองมีไหม
โอ้ยสงสัยมาแค่ครึ่งลูก
อันนี้ก็ไม่ได้มันต้อง มันต้องเป็นวง
ประหยัดไงประหยัด
ต้องเป็นวงแบบนี้ ต้องตีเป็นวง
มันจะไม่เคลี้ยงไปใส่ที่อื่นแล้วพ่อ
เอาต้องตีต้องตีเป็นวงให้เป็นก่อนไง
อือฮึ
นี่ อันนี้ก็ไม่ถูกเข่ามันน่ะ ต้องไปดูใน YouTube ด้วย
อือฮึ
ตีกอล์ฟอ่ะ
เราจะไปจะไปเป็นโปรกอล์ฟจะไปเป็นโปรกอล์ฟเหรอ
เอา
มี buddy หรือยังโอ้โปรกอล์ฟมันต้องมี buddy สวยๆนะแล้ว
บัดดี้เป็นแคดดี้
โอแคดดี้
บัดดี้
สนุกของเพื่อนนะครับ
หมูจะไปเป็นอะไรนะแคดดี้เหรอ
ฮะ
เอาไอ้หมงมันเป็นแคดดี้นะอ้วน
จะเป็นสาวเชียร์
สาวเชียร์แล้ว
นะเชียร์อะไร
เชียร์อะไรวะเอาว่ามึงไปเชียร์อะไรอ่ะ
เราก็นั่นไงงบเราน้อยเราก็เล่นตามน้อยไป ของที่เราชอบเนาะเนี่ย
นี่โคตรเธอไม่ได้เล่นนานนะแต่ก่อนไปได้อยู่สนามนะ
ต้องไปออกไปหัด
ไปออกรอบบ่อยๆอ่ะ
ออกรอบไม่ได้ต้องไปไดก่อน <coughs> ต้องไปหัดไดก่อน ไดนี่ก็คือต้องแบบหัดตีก่อน
อืม
ต้องสู้ต้องหาก่อน
ได้สีไม้ได้สีไม้วันนี้ก็ ขอเงินกับแม่เธอแหละไปซื้อ
เหรอ
อืมเดือนหน้าก็ค่อยไปซื้ออีก
เหรอ
ถ้าเอาทีเดียวไม่ไหว
อืม
เพราะแม่เธอไม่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 ให้แน่นอน
พ่อแม่ไม่ได้เล่นด้วย
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่หรอ ไม่แน่อาจจะทิ้ง
เล่นได้อันนี้ก็ของของผู้หญิงก็เล่นได้
เหรอ
ผู้หญิงเขาเล่นของอ้วน
แต่แต่ตัวนี้จะเป็นสำหรับตีไกลนั่นเนี่ยอันนี้สำหรับไม้ตีไกลนะถ้าเป็นหัวแบบนี้นะ
เหรอ
เออถ้าเป็นหัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะ
ว้าว
มันจะมีหัวหลายไซส์มันจะมีเป็นเบอร์นะ
เป็นเป็นเบอร์เป็นองศาอยู่เนี่ย
ไม้กอล์ฟเนี่ย
อันนี้ก็แม่เธอก็ซื้อลูกละสิบบาทลูกกอล์ฟลูกละสิบ
อืม
แล้วซื้อของมันต่อ
พอก็ต่อมาสามสามลูกยี่ ต่อเอาต่อเอา นี่เหงื่ออยู่อย่าว่ามันไม่ได้เหงื่อเด้อนี่อ้วนเด้อ
โอ้มันได้ทุกส่วนเลยนะ
มันได้เหงื่อได้มันได้สมาธิด้วยได้นี่ เนี่ย มือนี่ต้องอย่างเนี้ยข้างนี้ตรงลงไปข้างนี้อย่างเงี้ย เนี่ย ยืนก็แบบให้มันเป็นเป็นอย่างนี้
อืม
อืมอืม
อื
อย่างนี้เลยนะ
ม
อืม
ก็ได้วงมันนะอ้วนก็ถึงบอกว่าต้องให้ตีแบบเป็นวงสวิง
มันจะไปแข่งกับไทเกอร์วูดบอก
โอ้ย ที่หาที่แถวสวนยางเราแล้วหลังร้านกาแฟนั่นแหละ
ทำลานกิจกรรมเนาะ
อือฮึ
ว้าว
ตีไปตีมาโดนกระจกรถทำลานกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสนามกอล์ฟกัน
ตามเดี๋ยวหัดมา ออกมาลองดูวงสวิงดูตาม
ไปหาตีบอลเล่ปะเฮา
จะไปเล่นเซิร์ฟก็ไปเล่นไม่ได้นะคะ
ต้องทำต้องทำเป็นวงให้ได้ก่อนทำยังไงก็ได้ตวัดไม้เนี่ย
อือฮึ
ทำให้เป็นวง วงตั้งแต่เราเอาขึ้นแบบนี้นะมันจะเป็นวงเลยนะ
ว่าซ่าน
เห็นไหมไม้ไม้ดูมันจะเป็นวงใช่ไหม
อือฮึ
ซ่าน
โอ๊ยไม่ได้ยากตีกอล์ฟง่าย
ระบี
ดี
เอามาลองจับดูดิเอามามานี่เอา
ระเบียงลองดูซิบีมลองดูดิ เวลาเหวี่ยงพอเวลา
อันนี้หัดไม้สั้นกว่านี้อันนี้
พอเวลาเหวี่ยงพอเวลาตีจริงๆมันจะโดนลูกไหม
เอานี่
แม่
ช่วงนี้น่ะ
แม่
จะได้ห่างโทรศัพท์หน่อย
เท่าไหร่ละ
ๆถอย ถอย
อ่า
เต็มฮะ
อ๋อแม่แม่แม่
ลองดู
เลย
แม่
น่ะน่ะไม่ไม่เขาไม่ได้จับอย่างนั้นนี่เขาจับอย่างนี้นี่
เอามาแปดเลย
อืม
นี่มือเอาอย่างนี้นี่
มาดูกันชัดๆดูกันชัดๆนะคะดูกันชัดๆนะคะ
นี่เออ มือต้องล็อกไว้ มือต้องล็อกไว้ เออ
โค้ด
อันนี้โปร
น่ะเห็นไหมเ
กินะคะ
กิมาเองนะคะ
ขาไม่ได้ก้าวเขาไม่ได้ก้าวเท้าขึ้น
โปรกิมาเองเลยทีเดียวเชียว
นี่อะเอาอย่างนี้จับมือเอาลงไปตรงไปนี่ไปเออมือลงไปตรงนี้นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่เออโอ้ยตังเอ้ยนะนี่ดูพ่อก่อนนี่เราต้องดูใน YouTube
สตังค์อยากไปเล่นเซิร์ฟใช่ไหม
เนี่ยไอ้เนี่ยทางไหนหรือว่าอะไรอย่างงี้เด้งๆแอบๆหน่อยแน่โอ้ย
เดี๋ยว
อยู่ใกล้ไม่ได้
ว้าว
ไม้ร่วงมันไม้ร่วงตีหน้า
อันนี้นะเธออย่าเอาไปใส่นะเธออย่าไปคิดถุงเท้า เธอนะอ้วน
โอ้ยไม่เอาไปหรอก
เดี๋ยวจะกลัวเธอเอาไปใส่เท้าเธอเราไปเดินเต้นนะเนี่ยนะ
เอายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ตอนนี้ก็
จะไปทำกิจกรรมเขาเรียกว่า
อืม
ทำสนามไดกอล์ฟในสวนยางเนาะ
มันใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไปตีอยู่หลังร้านกาแฟนะครับ
ครับ
ใช่
เพราะว่ามันอันนี้มันก็เป็น มันเป็นเอ่อวิธีการที่ทำให้ตังจูหมงนะครับ หรือว่าตัวเราเองนี่แหละห่างห่างกับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ
มีกิจกรรมยังว่ากับครอบครัว
จะได้มี เออจะได้มีกิจกรรมว่าง จะได้มีกิจกรรมว่างๆก็คือเราก็ได้
อือหือ
ระวังรถท้ายรถลูก
เล่น มันก็ได้เล่นกีฬา เดี๋ยว อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นถุงกอล์ฟนะพี่หมงเนี่ย
อืม
<laughs> อันนี้ถุงกอล์ฟก็หรือว่า
เออ
เนี่ยช่วงนี้ก็
เล่นเซิร์ฟนะคะ
นี่ก็ได้เนาะแบบนี้ก็ได้นี่
เวอร์
นี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็ได้
พยายามมาหากิจกรรมทำนะครับ
ตามทำ
ช่วงนี้
กระสอบทราย
ได้ออกกำลังกายไปในตัว อ๋อ เรามี อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีอีกอย่างหนึ่ง
สอบเดี๋ยว
เราต้อง
เดี๋ยวนี่
แปะหรือ
เอามาดิ
นี่เลยนี่เลย
ยังแปะหรือยัง
ตามลองดูอะ
ไหน
แปะหรือยังคะ
เนี่ย
ไหนตั้งใส่มาดูสิ อะไรนี่ แล้วมี
ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ
กระสอบทราย เรามีเป็นนวมแล้วก็เป็นกระสอบทรายมา
โอ้เป็น
ต่อยมวยกันนะครับ นะคะ
อะลองดูลองดู
ต่อยมวยกันนะคะ
มีสองคู่นะพ่อ
มีสองคู่มีสองคู่
เอาพ่อ
ไม่ก็ให้ตังค์ตีนี่ไง
มาไฟ เราจะมา fighter กันนะคะ
แล้วแต่ แล้วแต่
ความชอบเลย
เรามีงบประมาณน้อยมากนะครับ ก็คือ อย่างไม้กอล์ฟนี่เราไม่มีงบซื้อของมือหนึ่งราคาแพงเนาะหลายพันเนาะเราก็ไปซื้อมือสองนี่ก็ราคาก็ถูกลง ที่ผมซื้อมาก็ไม้ละห้าร้อยบาทนะครับไม้ละห้าร้อยลูกกอล์ฟนี่ก็สามลูกยี่สิบขายลูกละสิบเนาะต่อเอา
อืม อ่าฮะ
แต่ตัวนี้แม่สั่งมาจะให้มวยนี่
แม่สั่งมาค่ะ
แม่สั่งมาเอา
สั่งลาซาด้ามาไม่แพงเหมือนกัน
เวอร์เวอร์
เออ
เออ
หากิจกรรมให้มันได้เหงื่อ
เออ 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 โอเค รู้เลยว่ารู้สึกยังไงกับพ่อ
ว่า
ทำให้รู้เลยว่าความสุขแท้
เออโอ้ยหักแล้ว
อ่ะเอ๊ะ
ตั้งการ์ดเขาตั้งตรงๆตั้งการ์ดอะเออเออ
ต่อย ต่อย
เออ
มาเรียก
เออ
มาเรียกซีแฟนซ
S
ี
เออ
S S ดูนะครับเด็ก
เอออ่ะอืมอืม
อืม
เอ๊ะได้
อืม
โอ้โห
เตะ เตะ
โอ้โหโอ้โห
ศอกตั้งศอกศอกศอก <laughs> โอเค
นี่นะครับก็
ไหนก็อย่าลืม
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ
หากิจกรรมนะคะ ช่วงโควิด ออกกำลังกายให้มันได้เหงื่อ
กระสอบทรายมีเรียบร้อย นี่ก็มีมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ใส่ทรายเนาะ
ใช่
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
โอ้ยตั้งเมื่อยเลยนะครับ
ให้ช่อง กาแฟกกอกแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครั
ทานเพื่อสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบายค่ะ